ถ้ามีแดงสักอันหนึ่งนี่ครบเลยนะฮะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
เขียวเหลืองแดงนะฮะ
เป็นชื่อวงว่า
ไฟจราจรครับ
บูตาเบลสครับแดงบูตาเบลสเนี่ย
ฉันรู้ ไม่เคยรักใครเท่าพี่ไข่หนู
เอางี้โต้งรู้จักหรือเปล่า
หุย หุยหุยหุย
อันนี้คือมึงไล่ควาย
ไม่ มันต้องมีตัวเสิร์ฟตัวส่งและตัวต่อไ
แบบ
อ๋อ
ง
ถ้าสำนวนมาแบบนี้เนี่ยนะฮะ คิดว่ามันน่าจะแปลว่าอะไรครับไม่ต้องแข่งกันครับแค่แบบว่าเป็นการบอกเล่า
ครับ อ่า
90 จะแข่งกันทำไมล่ะ
ก็บอกว่ามันเป็นเกมผมก็นึกว่าแข่งกันไงเอออะไรอ่ะ
ก็ใช่ไง อธิบายอะไรไม่รู้เรื่องเลย
อ่ะกูรับบานว้าขนาด
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Boy Nana
บอยนานาพารีวิว
อ่ะ
เป็นไงบ้าง
ก็มีความสุขดี
EP ที่ผ่านๆมารู้สึกว่า โอ้โห ใช้พลังงานไปเยอะมากเลยทีเดียวครับนานา
ใจวันเหนื่อยมากเลย
เหนื่อยมากเลยลบไปนี่กินหนำข้าวต้มกัน2-3 วันเลยทีเดียวใช้พลังงานมากมาย
เทปนี้เราจะซอฟ
วันนี้เราจะซอฟๆเพราะว่า
ๆน้องบ่าวเรามา
พี่ต้องหล่อๆหน่อย เพราะเขาเป็นแบบหน้าตาดีแล้วแฟนก็สวย
เอาเหรอ แล้ว แว่นนี่ไม่ถอด
ไม่ถอด
กลัวแพ้เขา ใส่ไว้ให้ถาม
ใช่ใส่ไว้
หนูเล็กบอกว่าไงนะ
ให้ทำให้ใครทำ
ลืมอีกแล้ว ให้ใครนะ
<laughs>
เฮ้ใช่เวนใช่
ใส่อะใส่กันมา
โอ้ทีนี้มาดูเหรอ
ไม่ใส่มาทำ <laughs> เรามาเริ่มต้นนะครับกับคำขวัญประจำจังหวัดกันดีกว่า
เมืองงามสามวัฒนธรรม
ศูนย์ฮาลาลเลิศล้ำ
ชนน้อมนำศรัทธา
ถิ่นธรรมชาติงามตา
ปัตตานีสันติสุขแดนใต
ตร้บมือสิจ้ารออะไรไอ้ยา
อย่าลืมนะคะชมรายการของเราแล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe กันด้วยนะคะเพราะว่าเราจะได้มาชมกันได้อย่างต่อเนื่องแล้วก็กดปุ่มกระดิ่งเตือนด้วยว่ารายการเรามาแล้ว
ถูกต้องนะครับแขกรับเชิญของเราวันนี้เนี่ยใครไม่คัดเราคัดแล้วก็เป็นน้องบ่าวที่เราค่อนข้างจะสนิทด้วย
น้องบ้าว ใช่เป็นน้องชายที่มาเป็นครั้งที่2แล้วนะคะอ่ะเชิญเลยดีกว่าน้องโต้ง Twopee ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ถ้ามีแดงสักอันหนึ่งนี่ครบเลยนะฮะเขียวเหลืองแดงนะฮะ
เป็นชื่อวงว่า
ไฟจราจรครับ
บูตาเบลสครับ
ฉันรู้
แดงบูตาเบลสเนี่ย
โอเค สนุกมากเลยโต้งเวเขายังร้องเลยโต้งสกิปไหมอะไม่เคยรักใครเท่าพี่ไข่หนู
เอางี้โต้งรู้จักหรือเปล่า
หุย หุย หุยหุย
รักพี่ใครนุ้ยคนเดียวนะพี
หุย่หุยหุยหุย
มันไล่มึงอยู่นะ
พี่ล้วงพี่บ้า อันนี้คือมึงไล่ควาย
ไม่ มันต้องมีตัวเสิร์ฟตัวส่งและตัวต่อไ
แบบ
อ๋อ
ง มันจะได้แบบสนุก
ตอนนี้ที่น้องมาเนี่ยเพราะว่าน้องมีหนัง
ครับ
ซึ่งจริงๆตอนนี้ไม่ใช่ช่วงภาวะที่ทุกคนเนี่ยจะได้ไปดูหนังกันนานมากแล้วนะ
ใช
ครับ
แล้วตอนนี้พ่อมีหนังเข้ามาทุกคนต้องไปดู
มีคนเคยบอกว่าผม ว่าเมืองเนี้ย มันอยู่ยาก ถ้าไม่มีโอกาส ยิ่งอยู่ไม่ได้
พวกมึง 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 อย่าได้คิดลองดีกับกู
กูว่าเราเป็นเจ้าของที่นี่ได้เว้ย
บอสไม่มีญาติเรียกอย่างไม่มีใครรู้บอสตายด้วยนะ
ต้องหาโอกาสไปเยี่ยมบอสหน่อยแล้วนะ
กูว่าที่พวกเราทำมันเสี่ยงเกินไปว่ะสักวันแม่งเราโดนจับได้ยังไง
ที่เด็กอย่างพวกมึงมาเก็บเงินกูเนี่ย มันไม่แปลกไปหน่อยเหรอวะ
พวกมึงคิดอะไรกันอยู่วะ นี่มันผิดนะเว้ย
พ่อมึงมานะถอยถอยถอยไงดีวะ
Welcome home.
ภาพยนตร์ชื่อว่า
Game Changer โกงพลิกเกม
คือพี่เห็นตั้งแต่โต้งไปถ่ายทำแล้วนะ จริง ๆ ต้องบอกว่าอยากให้น้องเล่านิดนึงว่าเรื่องนี้มันเป็นยังไง น่าสนใจขนาดไหน
จริงๆแล้วเป็นเรื่องที่หนังไทยไม่มีสไตล์นี้มานานแล้วนะครับ ก็เรียกว่าเป็น action thriller ก็ได้ มีความเป็น comedy สูงด้วยเหมือนกัน มีดราม่าด้วยเหมือนกันแอคชั่นเยอะเหมือนกัน คือพูดง่ายๆคือ ครบรส แล้วมันเกี่ยวกับชีวิตของเด็กกลุ่มหนึ่งที่เกิดขึ้นมาแล้วก็ ถูกเลี้ยงด้วยมาเฟีย คือพูดง่ายๆคืออยู่ในวงจรสีเทาตั้งแต่เด็ก
ครับ
แล้วก็เขาก็ทำงานสีเทาเดินตามผู้ใหญ่อะไรเงี้ย ซึ่งมันก็แบบมันเป็นสังคมที่แบบว่ามันมีอยู่จริงอะแต่บางทีเราไม่เห็น แล้วทีนี้ก็มีวันหนึ่งที่บอสที่เลี้ยงเขาเนี่ยดันเกิดเสียชีวิต แต่เด็กพวกเนี้ยมันติดเกมมันบ้าเกม เขาก็เลย อำพราง คือไม่ให้ใครรู้ว่าบอสเสีย แต่เขาอะใช้เกมที่เขาเล่นอะ เหมือนมาคุมเกมนี้โดยที่ pretend ว่าเป็นบอส ซึ่งไม่มีใครในเมืองรู้ว่าบอสตายไปแล้ว
ว้าวไม่ค่อยเห็นเลยอ่ะเพราะเรื่องแบบนี้อ่ะ
ก็คือมาจากการที่ว่าชอบเกมเนี่ยเป็นที่ตั้ง แล้วก็เอาเกมนี่แหละมาเป็นแบบว่า
เป็นจุดกลางที่แบบ รับเปลี่ยนเงินกันอะจ่ายเงินจ่ายส่วยในเกมกันแทน
ความสนุกมันเลยอยู่ตรงนี้
ถูกนะ
เพราะต้องห้ามให้โดนจับได้ โกงได้แต่ห้ามร่วง ที่ได้ไปทำเรื่องนี้เนี่ย เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยคนที่ produce เขียนบทเนี่ยคือพี่เดย์ของเรานั่นเอง
ว้าว
พี่เดย์ไทเทเนียมนะครับ แล้วก็ทีนี้เราก็ได้ยินว่ามีโปรเจกต์นี้ตั้งแต่เริ่มเลย ตั้งแต่ก่อนพัฒนาบทตั้งแต่เปลี่ยนพูดง่ายๆคืออยู่แบบเหมือนได้ยินมาตลอด แล้วก็เลยเหมือนพี่เดย์ก็ทับทามพี่เดย์ก็อยากให้เราไปเล่นก็เหมือนกับ เป็นหนึ่งในเขาเรียกว่าอะไรหนึ่งใน plan เนี่ยตั้งแต่แรก
นี่
ก็เลยได้โอกาสไป
ก็คือพูดง่ายๆพี่เดย์ก็ว่าไม่ต้องเอาใครแล้วเอาน้องๆเรากันเองนี่แหละ
ง่ายๆ
ค่าตัวถูกแน่เลยอย่างเงี้ย
ก็ตอนนั้นก็แถมเบียร์2กระป๋องไม่ใช่
ถูกไปนิดนึงนะ
มีใครบ้างมีใครบ้าง
ใช่นอกจากโต้งแล้วเนี่ยยังมีใครอีกบ้างที่เป็นนักแสดงนำ
หลักๆก็จะมี เด็กกลุ่มนี้4คนนะครับที่เป็นตัวแสดงผู้ชายก็มีผมนะครับมีพี่ทอมอิสรา มีน้องปอนจากเรื่องพี่มากนะครับแล้วก็มีคิวเทโอป้า
ว้าว
แล้วก็มีพี่เดย์ของเราแล้วก็มีนางเอกคือน้องพลอยไพริน
โอเค ก็เรียกได้ว่าเป็นนักแสดงแบบแถวแถวหน้าที่มารวมตัวกัน
ใช่และจริงๆต้องบอกว่าหนังไทยเนี่ยตอนนี้เป็นเวลาที่คนไทยต้องไปช่วยกัน
นะฮะ อืม
ออกไปดูหนังไทยนะคะ เราจะได้มีหนังไทยให้ได้ดูกันนะรู้สึกว่ามันเป็นแบบตื่นเต้นนะเอาจริงๆแล้วเพราะมันไม่มีหนังไทยมานานมากเนาะแล้วพอเวลามีหนังไทยแล้วเรารู้สึกว่าแล้วถ้าเราไม่สนับสนุนแล้วใครจะไป
ถูก
สนับสนุนล่ะ
แล้วก็ทั่วไปก็หนังผีบ้างหนังรักบ้างหนังตลกบ้าง
เออ นี่มาแนวใหม่
ถูกพอมาแนวใหม่แบบนี้เนี่ยถามก่อนในฐานะนักแสดงกดดันไหมอะตรงว่าแบบเอ้ยตลาดเมืองไทยเขาจะแบบเปิดรับแนวพล็อตเรื่องแบบนี้หรือเปล่า
อืม
จริงๆผมว่าเป็นอะไรที่แปลกใหม่แล้วก็เป็น choice เป็น option ที่รู้สึกว่าน่าจะคนดูน่าจะ happy ด้วยมากกว่า
ว้าว
เพราะมันแตกต่างแล้วก็ผมว่ามัน
อืม
ไม่มีมานานแล้วอ่ะซึ่งจริงๆผมมาชอบหนังสไตล์นี้จริงๆมันจะคล้ายๆกับหนังแบบถ้าเราเคยดูหนัง
เนาะ
ฝรั่งหรือเป็นหนังที่แบบ เป็นเด็กวัยรุ่นเป็นมาเฟียอยู่ในแก๊งโกงหรืออะไรเงี้ยมันจะเป็นหนังฝรั่งซะส่วนใหญ่เป็น gangster movie
อือหือ
ผมว่าน่าจะเป็นทางเลือกใหม่ๆให้กับคนไทยเด็กๆก็น่าจะสนุกไปกับมันด้วย
เนาะทุกเพศทุกวัยว่างั้นเถอะ
อืม เข้าฉายเมื่อไหร่ยังไงบ้างคะ
13 เมษายนนี้ครับทุกโรงภาพยนตร์
วันสงกราน
วันสงกรานต์พอดีเลยเพราะฉะนั้น
ใช่ครับ ดี
อืม
อย่าลืมภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยนะครับ 13 เมษายนนี้เจอกันทุกโรงภาพยนตร์นะครับ
อ่ะ
โกงพลิกเกม Game Changer มาแล้วก็ต้องมีภารกิจกันหน่อย
อ่ะ
นะฮะแต่ภารกิจของเราวันนี้เราไม่ใบ้คำนะครับเราจะถามนานาแล้วก็น้องโต้งนะครับให้น้องโต้งก็คีปคูลหน่อยจะมาใบ้เป็นภาษาใต้อยู่มันก็ไม่หรอยใช่ไหม
ทำไมอ่ะ น้องแรงตายไม่ค่อยได
ถูกต้อง
้
ได้อยู่ครับผม
อืม
นะวันนี้เราก็เลยจะมีสำนวนที่คนใต้ก็ชอบใช้กันนะฮะแล้วก็ให้นานากับน้องโต้งของเราเนี่ยนะครับลองทายว่า
อืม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  อ่ะได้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 
ถ้าสำนวนมาแบบนี้เนี่ยนะฮะคิดว่ามันน่าจะแปลว่าอะไรครับไม่ต้องแข่งกันครับแค่แบบว่าเป็นการบอกเล่า90จะแข่งกันทำไมล่ะ
ครับ อ่า ก็บอกว่ามันเป็นเกมผมก็นึกว่าแข่งกันไงเออ
เออ ก็ใช่ไง
เอออะไรอ่ะ
อธิบายอะไรไม่รู้เรื่องเลย
อ่ะกูล็อกบานว้าขนาด ยังก่อนได้ไหมไม่มีใครเข้าข้างฉันเลยอ่ะแขกรับเชิญมากี่คนบูลลี่พี่ตลอดดูสิ
เอาเร็วๆเข้าน้องก็
ไม่เคยรักใครเท่าพี่ไข่โอ้ยังใช่ไหม
อ๋อ
หุยหุยหุย
รักพี่ไข่นุ้ยคนเดียวนะพี่โต้งไม่ได้ตรงนู้นไปโต้งไม่ได้ตรงนู้นไป ผักดีปลาดีหาชีวัดนอกขี้เยี่ยวไม่ออกหาชีวัดในนี่นะครับ
อ๋อเป็นแบบว่า คือถ้าผักชีที่ดีอะอยู่ในวัดถ้าผักชีที่ไม่ดีอยู่นอกวัด
ถูกต้องนะฮะอ่ะโต้งคิดว่าน่าจะแปลว่าอะไรครับ
เกี่ยวกับพวกแบบสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยไหมครับภายในภายนอกแบบว่า สุขภาพจากภายในผิวพรรณกับอะไรข้างนอกอะไรอย่างเงี้ย
ครับผมนะครับที่บ้านพี่เรียกว่าแถนะฮะแบบนี้นะฮะคำแปลก็คือเมื่อมีความสุขก็ไปหาผู้อื่นแต่เมื่อมีความทุกข์เนี่ยกลับมาที่บ้านของเราเอง
อ่
อ่าผมถูกเห็นไหมผมถูกผมถู
นี่
า
ก
ถูกมากเลยเนาะ
เอาไม่ถูกเหรอ
ไม่ถูกสิจ๊ะเอามาอีกคำหนึ่งนะฮะ
อ๋อ
เออ
พูดผูเท้าตาบอดนอนกอตำรานี่นะฮะ
อ่า ก็คือเป็นผู้เฒ่าตาบอดก็นอนกอดตำราคือเป็นคนที่แบบว่าเก่าแก่ก็คือไม่ออกไปข้างนอก
เออ
ก็คืออยู่แต่บ้านนอนกอดตำราก็คือไม่เจริญงอกงามไปไหน
โอเคนะครับแปลได้ดีมากเลยแม่นะครับดูมีความรู้นะฮะ
แต่ว่าถูกหรือผิด
ผิดครับผมอ่ะพี่โต้งครับพี่โต้งคิดว่าน่าจะแปลว่าอะไร
ผมรู้ น่าจะเป็น คนที่แบบว่าเหมือนคนที่มีประสบการณ์เยอะแก่มีอายุแต่ว่า
อ่ะ แล้วเขายังไง
ปิดหูปิดตาไม่รับฟัง
เดี๋ยวกูเปิด Google ด้วยดีกว่า
ความรู้ใหม่ๆอ่ะ
อือหือเกือบแล้วนะครับแปลว่าเป็นผู้มีความรู้แต่หวงวิชาไม่เผื่อแผ่ให้คนอื่นครับนี
มันปิดหูปิดตา
เอ๊
่ อ่ะอีกอันหนึ่งก็แล้วกันนะครับ
เออเออเออ
อ่ะอีกอันหนึ่งสุดท้ายแล้วนะครับเพราะว่าเริ่มเหนื่อยแล้วนะครับตอนนี้นะฮะ ดุกดิกเหมือนซึกก่อนเน่นโอนเอ็นเหมือนเน่นเห็นเหนียว โอเคครับผมนะฮะ
เงียบกริบเลยบอย
ถูกต้องแมลงปอบินอย่างนี้เลยนะฮะ
ใช่มันคืออะไรอ่ะ
เออ
ก็น่าจะเป็นคนที่แบบว่าเหมือนแบบเขาเรียกว่า ตื่นเต้นหรือแบบว่าเป็นคนที่แบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอะ impression มันแรงอะแบบเป็นคนแบบตื่นตระหนกเป็นคนตื่นเต้นเป็นคนที่แบบ exciting กับทุกอย่างอะตื่นเต้นกับทุกอย่าง
อ่ะถูกต้องจ้าตบมือจ้า
จริงเหรอ ถูกเหรอ
ต้องมันโป๊กมันโป๊ก
จริงเหรอ
อันนี้ถูก
โป๊ก
แปลว่าเป็นคนที่ไม่อยู่กับที่ดูแบบว่าดูลุกลี้ลุกลนอะไรตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยเขาเป็นคำเปรียบเปรยนะครับว่า
มันโป๊ก
พี่น่าจะทายว่าอะไร
มีกิริยาไม่สำรวมไม่เรียบร้อยเหมือนเช่นสามเณรบางคนที่แบบเพิ่งจะลาสิกขาบทอะไรอย่างเงี้ยหรือสามเณรบางคนนะครับที่แบบเห็นข้าวเหนียวแล้วโอ้อยากกินจังเลยอะไรอย่างเงี้ย
มีคำใบ้ไหมมีคำใบ้ไหม อื
จริงๆผมอะตอบได้ทั้งหมดแต่ว่าเดี๋ยวถ้าตอบถูกตั้งแต่อันแรกอะมันก็
ม
ครับ
ไม่ได้ตื่นเต้น
มันไม่สนุกอีกเนอะ
จ้า
ก็เลยให้มาเก็บอันสุดท้ายทีเดียว
อ่า
ไอ้ยาที่บ้านพี่เรียกว่าขี้หกนะครับแบบนี้นะฮะเออนะ
มีหลายแขกรับเชิญเรานะ
อืม
ใช้คำหลายๆคำที่เป็นภาษาใต้แล้วสุดท้ายมาสื่อสารอยู่ที่กรุงเทพแล้วก็ผิดพลาด
อ่าอ่
ถูก
อ่า
าเอ้ยผมเคยนะผมเคย
อย่างพ้นพ้นไปเลยพ้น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 
แบบโพ่นไปเลยโพ่นไปเลย
มีไหมอะไรแบบเนี้ย
น่าจะมีประมาณว่า แบบมอไซค์อ่ะ
อ่า
อืม
มอเตอร์ไซค์อ่ะที่ใต้เขาจะรถเครื่อง
รถเครื่องรถเครื่อง
อ่าเฮ้ยโรจริงโรจริงน้องบ้าวีโรจริงอะ
แล้วก็ตอนมากรุงเทพแรกๆอ่ะตอนเราเรียนอ่ะ เพื่อนก็บอกว่าเฮ้ยรถติดอะไรเงี้ยรถติด จะไปห้างกันหลังเลิกเรียนอะไรเงี้ยแล้วก็เอ้ย แท็กซี่ไหมอะไรเงี้ยเราบอกเอ้ยเดี๋ยวผมไปรอข้างหน้าตรงเซเว่นอ่ะเดี๋ยวบอกเดี๋ยวรถเครื่องไป เพื่อนมันก็เดี๋ยวนะมึงจะเอาอะไรไปนะรถเครื่องเนี่ยไปรถเครื่อง
<laughs> อืม
อืม
เขาก็งงว่ามันคืออะไรรถเครื่องแบบว่า
อ่า
อื
เขาก็นึกว่าเราอ่ะเหมือนแบบจะยกเครื่องรถไป
ม
อืม
ซ่อมไปอะไรเงี้ยมันก็เป็นปัญหาก็ยาววุ่นวายอธิบายกันนาน
ไปเรื่องใหญ่ รถเครื่อง
รถเครื่อง
อ่
มันคือ
แปลว่ารถ
า
มอเตอร์ไซค์
มอเตอร์ไซค์ถ้ารถจักรยานที่บ้านเรียกว่า
อืม รถทิพย์
อ๋อเออ
อืมนะฮะภูเก็ตไม่ค่อยใช้แล้วน้องโต้งเขาก็แบบ
เออรถถีบรถถีบ
ใช่ถูกต้องนะครับ
รถทิพย์รถทิพย์ ให้น้องฝากผลงานแล้วก็รวมถึงธุรกิจด้วยได้ข่าวแล้วก็เพลงด้วยเอาให้ครบเลยน้องเมาส์
ครับ
เออ
โอเคก็ 13 เมษายนนี้ครับ Game Changer โกงพลิกเกมนะครับ ใครอยากไปดูหนังไทยที่ แตกต่างไม่ค่อยมี
อืม
เนื้อหาเรื่องราวหรือแบบสไตล์เนี้ยมานานแล้วนะครับ ก็ไปดู 13 เมษายนนี้ทุกโรงภาพยนตร์นะครับ แล้วก็เพลงใหม่ออกแล้วนะครับไอ้ยะเข้าไปดูมิวสิกวิดีโอได้ด้วยนะครับ สวยมากๆ อยากจะให้ไปติดตามแล้วก็เห็นแล้วต้องอยากที่ภูเก็ตเพลง
นี
ว้าวทะ
นี้เห็นแล้วต้องอยากที่ภูเก็ตนะครับ
่
เลสวยด้วยนะช่วงนี้เนาะ
ช่วงนี้ซัมเมอร์ด้วยใช่ครับ แล้วก็ ฝากร้านโฮมเอกมัยครั้งที่แล้วก็ไปถ่ายกันมาแล้วนะครับ ก็อาหารอร่อยก็
แต่ว่าพี่ไปพี่ไม่เคยได้โต๊ะอ่ะ
แซ่บแซ่บโอ้ยต้องจองโทรจองครับโทรได้จองที่เบอร์ข้างล่างนี้นะครับ
นี
นี่นางรู้งานไว้ขึ้นเรียบร้อยเลยนะ
่
นี่เขาเป็นแบบว่าแรปเปอร์ที่แบบว่า
อะไร แกจะร้องเพลงอีกแล้วใช่ไหม
ฉันไม่ร้องที่ฉันเขาร้องให้ฉัน อยากให้แบบแรปสดๆให้กับรายการ BoyNana พารีวิวหน่อย
เอ็นดูน้องบ่าวกูมั่งนะ
ไม่อุตส่าห์มาแล้วให้น้องก็แบบโชว์ศักยภาพนิดนึง
ครับ ฮะ
น้องจะแรปอีกแล้วเหรอ
พี่พร้อมมากเลย เฮ้เฮ้เฮ้อะเฮ้เฮ้อะเฮ้โยเฮ้
ผมนึกไม่ออกเลยตอนนี้
แล้ว แต่ keyword ต้องมีคำว่า BoyNana พารีวิว
อ่ะฮะ
โอ๊ย
พี่บ่าวหล่อพี่บ่าวเท่พี่บ่าวร้อยจังหูอยู่ใน
ฮะ
keyword ของคำแล้วก็เพลงนี้
กูว่าเลิก
อ่ะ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 เด็กเด็กเด็กอ่ะเด็กแต่ก็บอกว่ารอยจังฮูอ่ะ
อ่ะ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  เออ
southside นี่ก็ southside ครูอ่ะ Twopee อายุตรงนี้นี่กับใครอ่ะก็คนดีทั้งเพศอายุที่นี่ไม่ใช่เด็กนำเลนี่
ว่าพรือ ยังไง อ่ะ อ่ะ อ่ะ
บอกเลยว่าวันนี้ก็มีเฮนี่บอกเลยเด็กน้ำเคมารีวิวนี่สองคนนี้มาพาชิวเอ้ย
เฮ้ โย
เฮ้ยเราต้องบอกว่าพามารีวิวร้องผิด
เออนั่นแหละได้แล้ว
ชื่อผิดรายการ
พาชิวโอ้ยตายแล้วต้องเปลี่ยนรายการให้พี่
อ๋อ นางจะร้องว่าพารีวิว
แรปมาตั้งนาน
แต่ว่าให้ทำใหม่
ตายตอนจบ
ตายตอนจบ
ไม่ได้แล้วนะเอาตรงนั้นเลยใช่ไหม
ใช่ มันเป็นความ improvise ไงความสดอะไรอย่างเงี้ยรสมากเลยภูมิใจในน้องบ่าวมากเลยอ่ะ
ความสด น้องบ่าวพี่ อ่ะ
สดหมัก
ถ้าอยากมีรายการของเราอยู่อย่างต่อเนื่องนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็
ถ้าอยากมีรายการเราอย่างต่อเนื่องพูดจาแบบดูรันทดมาก
แสดง
ต้อง
เลย
ว่ามันอยู่ที่ว่ามันอยู่ขึ้นอยู่กับตรงนี้
ช่วยพี่คุณช่วยพี่สาวหน่อยอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe กันด้วยนะคะช่องบอย
Yes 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 yes
นานา นะคะวันนี้ขอบคุณนะคะกับโต้งมากๆ
ขอบคุณ
น้อง
เลยขอบคุณค่ะ
มากนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
โต้งครับขอบคุณครับขอให้หนังทะลุ 100 ล้านเลยนะคร
ขอบคุณครั
ค่ะ
บ
ับ
อย่าลืมไปดูหนังไทยกันด้วย13 เมษายนนี้นะคะบอยนานา
พารีวิ
เย้
ว
น้องเขา
ไม่เคยรักใครเท่าพี่ไข่โอ้ยังใช่ไหม
หุยหุยหุย
รักพี่ไข่นุ้ยคนเดียวนะพี่
รู้จักไหม
ผักดีบ
เพลงเนี่ยฮะเพลงเนี่ยฮะ
อ่าฮะ
ไม่ครับ
ไม่รู้จักจริงเหรอ
เอาเขาไม่ได้แต่งเองร้องเอง
ห้องนี้มันไปอยู่ไหนมาไม่รู้จักจริงปะเนี่ย
จริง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 มันดังมากเลยโต้ง
เพลงนานนะครับ
มหาเทวีเจ้าเนี่ยนะ
ไม่เห็นจะสนใจกูเลยอ่ะ <laughs> กูรอนานมากแล้วอ่ะ
แคบๆตา
เมืองงามสามวัฒนธรรม
ศูนย์ฮาลาลเลิศล้ำ
ชมน้อมนำพันผือวันรักพันผือนี้ฉันไม่เข้าใจเลยนี่ชาติ
ก็เพราะแกใส่แว่นไงแล้วแกก็แก่แล้ว
เธอไปอีกนิดนึงได้ไหม เธออีกสักนิดนึงตรงนี้มันไม่โฟกัสเลยอ่ะตาฉันพลาดพลาดลายๆเนี่ยอ๋อเธออีกเธออีก
พอแล้ว
โอเคโอเค
ฉันยังสายตาดีอยู่ไป
ฉันยังไม่แก่ใช่ไหม
ไม่แต่ว่าไปอีกหน่อยก็ดีนะ